สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล แอดนัยก็ถอยรถมาแต่เช้านะคะ ว่าแอดนัยจะไปไหน ถอยรถมาแต่เช้า
เพราะฉะนั้นก็
ตากินไข่ลวกกับโอวัลตินก่อน
เพราะฉะนั้นก็ไปอยู่นะ FC คือ ไม่ใช่ว่าเราไปเที่ยวเล่นเนาะนะครับ ผมไปที่พระอาจารย์ขอมานะ พระอาจารย์ก็ให้ไปส่งนะฮะ แม่ๆ ที่อยู่ฝั่งลาวนะ FC นะครับ พระอาจารย์ให้ไปส่งนะ FC เพราะฉะนั้นผมก็ไปนะ แล้วก็พี่เอกก็ไปนะ FC ซึ่งจริงๆ เราไม่ได้เตรียมแผนเตรียมการอะไรว่าจะไปนะครับ แต่ว่าไปแล้ว ไปแล้วจะกลับเลยเนี่ย มันก็กระไรอยู่ มันก็จะค่ำมืดดึกดื่น เพราะฉะนั้นไปแล้ว เราคิดว่าจะต้องได้นอนนะฮะ เพราะว่าไปกลับเนี่ยน่าจะกลับมาค่ำนะ FC นะครับ ไปกลับเนี่ยน่าจะค่ำนะฮะ เราก็เลยคิดว่าไปนอนนู่นสักคืนหนึ่งแล้วกัน ไหนๆ ก็ไปแล้ว ก็ถือโอกาสเอาเสื้อผ้าไปแจกเลยนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้าที่เรามีอยู่เนี่ย ก็มีเสื้อผ้าที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมา หลายๆ คนส่งมา อยากให้เอาไปแจกนะครับ แต่เราไม่มีโอกาสได้ไปลาวสักทีหนึ่ง คือเรามีภารกิจนะ ทำจิตอาสาอยู่ที่นี่นะครับ เราทำต่อเนื่อง เรามีแพลนอยู่ว่าทำร้านพี่เอกเสร็จ เราจะพากันไปแจกเสื้อผ้าที่ลาว อันนี้คือแพลนของเรา แต่ว่ามันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะ แม่ๆ ที่อยู่ฝั่งลาวมาทำบุญประเทศไทยแล้ว รถกลับมันไม่พอ พระอาจารย์ก็เลยขอร้องมาให้ไปส่งหน่อยนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ FC ก็บางคนก็ไม่เข้าใจว่าพวกผมเนี่ย อยากไปลาว งานก็ยังไม่เสร็จ ร้านพี่เอกก็ยังค้างอยู่ ไม่ควรไป คือจริงๆ มันไม่ควรไป แต่พระอาจารย์ขอมาเราก็ต้องไปนะ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับ ตอนที่เราไปบ้านเขาเมืองเขา เขาต้อนรับเราอย่างดี เราจะไปไหนยังไงเขาพาไปนะฮะ หากับข้าวกับปลาให้กินทุกมื้อเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้แค่ไปส่งเนี้ยนะครับ เราก็พอทำได้อยู่นะ FC นะแล้วผมไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นเจ้าของรถนะ FC มันต้องเป็นเจ้าของรถที่ขับไปนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ รถผมเนี่ยต้องไปอยู่แล้วนะ FC ถึงยังไงผมก็ต้องไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ FC เข้าใจเนาะเราไปแล้ว มีเสื้อผ้าที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาระบุมาให้น้องสีน้องสอน เดี๋ยวเราก็จะเอาเสื้อผ้าตรงนั้นที่ผู้ใหญ่ใจดีระบุมาเนี่ยเอาไปส่งมอบให้มันแล้วเสร็จ แล้วก็มีเงินจากคุณแม่เพ็ญศรีนะ 1,000 บาทที่ให้รอบก่อนนะรอบที่ผมไปลาวรอบก่อนที่ผมลืมเอา ATM ไปด้วยนะผมก็จะเอาไปซื้อของที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ให้มันแล้วเสร็จนะครับ ซื้อของให้น้องสีน้องสอนนะสองพี่น้องที่พ่อแม่ไม่มีอยู่กันลำพังนะครับ ก็จะไปทำภารกิจให้มันสำเร็จไหนๆก็ไปแล้วนะฮะแล้วก็เลยอยากให้มันเสียเที่ยวเพราะว่าไปเนี่ยมันต้องได้เสียค่าผ่านด่านค่าอะไรนะครับถ้าไปนะ ทุกคนมีพาสปอร์ตหมดแล้วนะถ้าไปเนี่ยมันจะเสียไม่เยอะนะ FC เสียไม่ประมาณไม่ถึง100นะเสียไม่ถึง100 บาทค่าผ่านด่านนะไปประมาณ100กลับประมาณ100นี่แหละนะครับ ส่วนค่าน้ำมันเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะช่วยนะฮะช่วยครึ่งนึงนะครับ อีกที่เหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวเราก็ค่อยจัดการเองนี่ครับค่าน้ำมันน่าจะไม่มากน่าจะประมาณเราจะเติมมาไว้1,000แล้วกันเผื่อไปโน่นไปนี่ เติมไว้1,000
ตาทุกครั้งเติม1,500ไม่ใช่หรอ
ทุกครั้งที่เราไปเนี่ยเติม1,500เราไปนานไง แต่รอบนี้เราไปแค่วันเดียวนะไปเช้าไปนอนแค่วันเดียว
เดี๋ยวเจ้าต้องไปตะเวนแจกของไม่ใช่หรอ
ตะเวนแจกของก็ไปไม่ไกลแถวบ้านที่เราไปส่งแม่แม่นั่นแหละเติม1,000ก็พอนะครับ ไม่ต้องเติมเยอะรอบนี้เพราะว่าทุกทีที่ไปเนี่ยเติม1,500ใน FC นะเติม1,500มันก็จะเหลือกลับมาอยู่ไม่เยอะหรอกนะแต่ว่าไปหลายวันทุกทีเนี่ยไป 4-5 วัน 3 วันนะแต่ว่ารอบนี้เราไปแค่พักแค่วันเดียวอาจ1,000ก็พอแล้วนะครับ
บอกศาลหน้าบ้านเลย
แต่ก่อนไปก็ต้องจุดธูปบอกกล่าว หรือไม่ก็ไปบอกกล่าวศาลหน้าบ้านก่อนเพราะไปแต่ละทีเนี่ยผมมักจะปวดท้องนะมักจะปวดท้องเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่าขับรถแล้วมันไม่มีเวลากินข้าวนะก็เลยรอบนี้ก็เลยคงจะต้องเตรียมขนมไปแล้วก็คือหิวก็คือต้องกินก่อนกินในรถไปนะครับ เดี๋ยวมาเช็คลมรถลมอะไรนะ FC
เปิดดูน้ำเปิดดูอะไรก่อนรถนะ
เช็คความพร้อมรถ รถก็ไม่ได้ล้างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวล้างรถซะหน่อยดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องมันไม่มีเวลา นี่มันกี่โมงแล้วนี่
เออ
โอ้
รถไม่ได้ล้างเลย FC
ไหนจะเอาของขึ้นรถไหนจะนู่นนี่นั่นอีก
เอ้ยภาษีเราขาดหรือยังนี่67เนาะยังเนาะ
ขาดก็ไม่ต้องไป
ภาษียังไม่ขาดนะ67นนอีกยาว ก็ นะ ตอบคำถาม FC เนาะที่บอกว่าเอ้ย ไม่ควรไปหรอก เพราะว่า ร้าน พี่เอกก็ยังไม่เสร็จจะพากันไปมันไม่สมควร จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากไปใน FC แต่ว่าทางพระอาจารย์ขอมานะขอให้ไปส่งแต่ไหนๆเราไปส่งแล้วเราก็เลย เอาของติดรถไปด้วย นะครับ แล้วก็จะได้ไม่เสียเที่ยว นะครับเราไปเราไม่ได้ไปนานเราไปแล้วก็รีบกลับเราไปถึง วันนี้ช่วงประมาณ 11 โมงเที่ยง เราไปโน่นถึงโน่นประมาณเที่ยงหรือว่าบ่ายนี่แหละ นะครับ
เราก็พักก่อนเหนื่อยๆเนาะขับรถเจ้าก็ได้
ไปถึงโน่นประมาณบ่ายโมงเราก็ เอาเสื้อผ้าไปแจกต่อเลย เอาเสื้อผ้าไปแจกต่อ จนถึงค่ำแล้วก็นอน พอนอนตื่นเช้ามาเราก็ไปแจกเสื้อผ้าต่อ พอไปแจกเสื้อผ้าต่อใกล้ๆบ่ายโมงขับรถกลับมา แทบจะไม่มีเวลาพักเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือแผนงานของเรา นะครับ เนาะ โอเคครับ FC ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ